ถ้าวันหนึ่ง คุณค้นพบว่าสามีที่คุณ ไม่ได้เป็นเพียงคนทรยศ แต่ซ่อนความจริงที่ใหญ่กว่าทั้งชีวิตของคุณ และถ้าวันนั้น คุณรู้ว่าพ่อของคุณ ไม่ใช่พ่อที่แท้จริง แถมยังอยู่เบื้องหลังเรื่องราวมืดดำทั้งหมด คุณจะยังเชื่อในครอบครัวของตัวเองไหม หรือความจริงจะทำลายทุกอย่างที่คุณรักจนหมดสิ้น คืนนี้ความลับที่ถูกปิดมานานกว่า 20 ปีกำลังจะถูกเปิดออกในโกดังร้าง พร้อมความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ลมเย็นจากหน้าต่างพัดเข้ามาในห้องนั่งเล่นที่เงียบงัน ผ้าม่านไหวเบาเหมือนกำลังเตือนฉันว่าทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไป เขายืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะหายใจแรงเหมือนเพิ่งตัดสินใจสำคัญที่สุดในชีวิต มือของเขาวางเอกสารหย่าลงตรงหน้าฉันจ้องมันเหมือนแผ่นกระดาษกำลังสั่นเอง ฉันไม่เอาเงินเธอ เสียงของเขาคมชัด เหมือนคมมีดเฉือนกลางหน้าอกฉัน ฉันยิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่มีความรู้สึกหลงเหลืออยู่แล้ว ในหัวฉันมีเพียงความเงียบ ความเงียบที่หนักจนเหมือนอากาศทั้งห้องร่วงลงมาทับตัว เขาหยิบปากกามาเซ็น ปลายปากกาขูดลงบนกระดาษอย่างเย็นชา ทุกขีดเหมือนตัดขาดความผูกพันมากกว่า10 ปีของเรา ทันทีที่เซตสุดท้ายจบลง เขาปิดแฟ้ม หมุนตัว และวิ่งออกจากบ้านเหมือนมีใครรออยู่ด้านนอก ฉันเดินไปที่หน้าต่าง แสงแดดบ่ายสาดเข้ามาเฉียงเฉียง ฉันเห็นเขาวิ่งไปกอดผู้หญิงคนหนึ่งตรงหน้าประตู เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่เหมือนตั้งใจให้ฉันได้ยิน หัวใจฉันไม่สั่น ไม่มีน้ำตา มีเพียงความว่างเปล่าที่ลึกจนไม่มีที่สิ้นสุด ฉันหยิบโทรศัพท์ โทรไปหาเลขาบริษัทของเขา และอีก2 เบอร์ที่ฉันรู้ว่าเขาส่งเงินไปทุกเดือน พ่อเขา แม่เขา และน้องสาวเขา ฉันพูดเพียงประโยคเดียว ตั้งแต่วันนี้เงินสนับสนุนทุกบาทหยุดทันที ปลายสายเงียบ เงียบจนฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดังในหู คืนแรกหลังหย่า บ้านทั้งหลังเย็นเหมือนห้องเก็บศพ ฉันนั่งตรงโซฟาเดิมแต่รู้สึกว่าพื้นกำลังลอยหายไป วันที่2ฉันได้รับข้อความจากแม่เขา ข้อความสั้นมาก สั้นจนสัมผัสได้ถึงความตกใจ แต่ฉันไม่ตอบ วันที่3ประตูบ้านดังขึ้นอย่างแรง เสียงตึงตังเหมือนคนหมดแรงพยายามเคาะครั้งสุดท้าย เมื่อฉันเปิดประตู เขายืนอยู่ตรงนั้น หน้าซีด เสื้อผ้ายับ ดวงตาแดงจนเหมือนร้องไห้มาทั้งคืน เขาทรุดลงกับพื้นทันทีที่เห็นฉัน เหมือนคนที่ถูกดึงออกจากความฝันร้ายไม่สำเร็จ ลมหายใจของเขาสะดุด เสียงของเขาแตกพร่า ดวงตาของเขาสั่นจนฉันรู้ทันทีว่าเรื่องที่เขาเจอ หนักเกินกว่าที่ฉันคาดไว้ เขาเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ และคำแรกที่ออกจากปากเขาทำให้ทั้งร่างฉันเย็นวาบเหมือนถูกสาดน้ำแข็งใส่กลางอก เสียงของเขาเบาจนแทบกลืนไปกับลมหายใจ เหมือนคนกำลังสิ้นแรงทั้งกายและใจ เธอช่วยฉันด้วย มือของเขาสั่น สั่นจนปลายเล็บกระทบพื้นเป็นเสียงแผ่วเบา ฉันมองเขานิ่ง สายตาที่ไม่มีทั้งโกรธ ไม่มีทั้งรัก เหลือเพียงความว่างเปล่าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นความแปลกใจเล็กๆ เขาก้มหน้า ไหล่สั่นเหมือนเด็กหลงทาง ลมหายใจตื้นจนแทบจะขาด ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เพียงไม่กี่วินาทีแต่กลับเหมือนเวลาหยุดทั้งบ้าน ฉันถามเสียงเรียบ เกิดอะไรขึ้น เขากลืนน้ำลาย คอแห้งจนเสียงแตก เธอหนีไปแล้ว ลมจากข้างนอกพัดเข้ามา เย็นเฉียบ เหมือนพาเงาสีดำเคลื่อนเข้ามาในบ้าน ฉันขมวดคิ้ว ใครหนี เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่เคยมั่นใจกลับเต็มไปด้วยความกลัว เมียน้อยของฉัน ฉันไม่ไหวติง ราวกับคำนี้ไม่มีผลกับความรู้สึกอีกแล้ว เขาพูดต่อ เสียงสั่นเหมือนคนเพิ่งผ่านพายุ เธอพาฉันไปอยู่กับเธอพอเงินจากบริษัทพ่อแม่ และทุกที่ถูกตัดเธอบอกว่าอยู่กับคนไม่มีอนาคตไม่ไหว เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ ก่อนจะพูดช้าๆ แล้วเธอก็เอาเงินของฉันไปทั้งหมด ฉันยืดตัวขึ้นเล็กน้อย เหมือนอากาศในห้องเปลี่ยนไปทันที หนัก และเย็น เขาวางมือบนพื้น เหมือนไม่มีแรงแม้แต่จะยกหน้า ฉันเหลือแค่บ้านหลังนี้ เขาเงยหน้ามาอีกครั้ง เหมือนกำลังขอความหวังสุดท้ายจากฉัน ฉันไม่มีที่ไป ฉันเดินถอยหลังเพียงก้าวเดียว ก้าวที่ทำให้เขาหน้าซีดกว่าเดิม เหมือนเขากลัวฉันจะปิดประตูใส่หน้า เขารีบพูด ฉันรู้ว่าฉันทำผิดฉันทำร้ายเธอ แต่ได้โปรดอย่างน้อยให้ฉันพักก่อน ฉันยังไม่ตอบ ความเงียบยาวจนแม้แต่เสียงลมยังฟังเหมือนคำถาม เขาพยายามยันตัวลุกขึ้น แต่ขาอ่อนแรงจนทรุดลงอีกครั้ง หัวเขาเกือบกระแทกพื้น ฉันขยับตัวไปครึ่งก้าวตามสัญชาตญาณ แต่ก็หยุด เขาหอบ หายใจติดขัด เหมือนร่างกายกำลังพังทีละส่วน ฉันไปหาพ่อแม่เขาพูดเสียงแผ่ว แต่พวกเขาไม่มีเงินเลย พวกเขาบอกว่าฉันเป็นคนทำให้ทุกอย่างพัง เขาก้มหน้าแนบพื้น ฉันไม่กล้าอยู่ที่บ้านพวกเขา การที่เขาเอ่ยถึงครอบครัวตัวเองทำให้หัวใจฉันวูบวาบ ไม่ใช่เพราะเห็นใจ แต่เพราะฉันรู้ดีว่าครอบครัวเขาพึ่งเงินฉันเกือบทั้งหมด แล้วเขาก็พูดประโยคที่ทำให้ฉันหยุดหายใจไปหนึ่งวินาที แม่ฉันล้มกลางบ้านเมื่อเช้าเพราะเครียดเรื่องเงิน อากาศในคอฉันหนืด เหมือนมีบางอย่างแข็งขึ้นในอก เขาพูดต่อ หมอบอกว่าอาการยังไม่แน่นอน พวกเขาถามหาฉัน แต่ฉันไม่มีแม่ แต่ค่ารถกลับไปดูแม่ มือเขากำแน่น นิ้วซีดจนเกือบขาว ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงแล้ว ฉันไม่ตอบ แต่แววตาฉันเปลี่ยนเล็กน้อย เขาสังเกตได้ทันที เหมือนผู้ชายที่จมน้ำเห็นเชือกเส้นสุดท้าย เขารีบพูด ฉันไม่ได้มาขอเงิน ฉันแค่ขอให้เธอให้ฉันพักที่บ้านหนึ่งคืน ฉันเดินเข้าไปใกล้ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้องในบ้านที่เงียบจนน่ากลัว เขาเงยหน้ามองขึ้น ความหวังในแววตาเหมือนเปลวไฟที่ใกล้มอด แต่ยังดิ้นรนขอมีชีวิตอยู่ ฉันยืนอยู่ตรงหน้าเขา เขาอยู่ในท่าคุกเข่า ตำแหน่งที่เขาไม่เคยอยู่มาก่อนในชีวิต ฉันถามช้าๆ เธอรักเขามากใช่ไหมผู้หญิงคนนั้น เขาหลบตาทันที ความเงียบตอบแทนแทนคำพูด ฉันโน้มตัวลงเล็กน้อย เสียงฉันเบาจนคล้ายกระซิบ แล้วเธอเสียอะไรไปบ้างตั้งแต่เธอเลือกเธอคนนั้นแทนฉัน เขาขยับปาก แต่ไม่มีเสียงออกมา ฉันถามอีกครั้ง เธอเสียอะไรไปบ้าง ช่วงนั้นเอง ใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยน ความเสียใจ ความกลัว และบางอย่างที่เหมือนเพิ่งรู้ตัว เขาตอบช้าๆ ทุกอย่าง ฉันพยักหน้าเบาๆ ราวกับคำนี้คือสิ่งที่ฉันรอให้เขาพูด แต่ก่อนที่ฉันจะลุกขึ้น โทรศัพท์ของฉันสั่นขึ้นมา เขาเงยหน้า มองฉันเหมือนเด็กที่กลัวถูกทิ้ง ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอขึ้นชื่อหนึ่ง ชื่อที่ทำให้หัวใจฉันวูบลงทันทีที่เห็น เป็นชื่อของแม่เขา มือฉันสั่นเล็กน้อย สั่นเพราะความจริงใจของเธอในอดีต สั่นเพราะฉันไม่รู้ว่าเธอจะพูดอะไร ฉันกดรับ เสียงปลายสายสั่นเหมือนคนร้องไห้มาเป็นชั่วโมง ลูกเอ๋ยช่วยแม่ด้วยนะแม่รู้ว่าเรื่องก่อนหน้าแม่ผิด แต่ตอนนี้แม่ขอเพียงให้เขาอยู่รอดก่อนก็พอ ฉันหลับตาแน่น ภาพแม่เขาที่เคยดูแลฉันในวันแต่งย้อนเข้ามาเหมือนมีดกรีดใจ เขามองฉัน ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ เสียงแม่เขาพูดต่อ เขาไม่มีใครแล้วจริงๆนะลูกแม่ขอให้หนูช่วยเขาสักครั้ง ฉันเปิดตา ลมหายใจลึกเหมือนต้องตัดสินใจครั้งสำคัญอีกครั้ง ฉันมองหน้าเขา เขามองกลับ เหมือนกลัวคำตอบที่จะออกมาจากปากฉัน ฉันเอ่ยช้าๆ ฉันช่วยได้แต่มีเงื่อนไขหนึ่งข้อ แววตาเขาขยายกว้าง ทั้งกลัว ทั้งหวัง ทั้งสับสน เงื่อนไขอะไร ฉันตอบด้วยเสียงที่นิ่งจนบ้านทั้งหลังเหมือนหยุดหายใจ เธอต้องยอมเปิดโทรศัพท์ของเธอให้ฉันดูทุกข้อความ เขาตะลึง หน้าเขาเปลี่ยนสีเหมือนถูกฟ้าผ่า ฉันย้ำ ทุกข้อความไม่เว้นแม้ แต่ข้อความสุดท้ายที่เธอคุยกับผู้หญิงคนนั้น เขากลืนน้ำลาย ลมหายใจสะดุดเหมือนคนเจอความลับถูกดึงออกมา ฉันยังไม่ขยับ เขายังไม่ตอบ และในความเงียบที่กดทับ โทรศัพท์เขาก็ดังขึ้น หน้าจอสว่างขึ้น ข้อความแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาหนึ่งบรรทัด ฉันเห็นชื่อผู้ส่งชัดเจน ชื่อที่ไม่ควรปรากฏขึ้นมาอีกแล้ว เป็นชื่อของเมียน้อยเขา และเนื้อความสั้นๆนั้นทำให้ฉันยืนนิ่งเหมือนร่างไร้วิญญาณ ข้อความว่า อย่ากลับมาหาฉันอีกทุกอย่างที่ฉันทำมีเหตุผลของมันเธอไม่ควรรู้ตอนนี้ เขาแช่แข็ง ฉันชะงัก และอากาศทั้งห้องเหมือนหยุดหมุน เพราะใต้ข้อความนั้น มีไฟล์แนบไฟล์หนึ่ง ชื่อไฟล์ว่า ความลับของสามีเธอ และไฟล์นั้นกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างที่ฉันคิดว่าตัวเองรู้เกี่ยวกับเขาไปตลอดกาล ฉันจ้องไฟล์แนบนั้น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู เขาไม่กล้าขยับ เหมือนรอคำตัดสินจากฉันเพียงอย่างเดียว ฉันยื่นมือไป ช้า นิ่ง และหนัก เขารีบคว้าโทรศัพท์ แต่ไม่ใช่เพื่อซ่อน เป็นเพราะมือเขาสั่นจนถือไม่อยู่ ฉันรับโทรศัพท์จากมือเขา ปลายนิ้วฉันสัมผัสความเย็นของตัวเครื่อง เย็นเหมือนความจริงที่กำลังจะเปิดออก ไฟล์ชื่อความลับของสามีเธอ ยังคงกระพริบบนหน้าจอเหมือนล่อให้เปิดทันที ฉันกดเปิด หน้าจอขึ้นเป็นคลิปวิดีโอ ความยาวเพียงไม่กี่วินาที แต่แค่ภาพแรกก็ทำให้ลมหายใจฉันสะดุด ภาพคือห้องหนึ่ง มืด แคบ ผนังมีรอยถลอก เหมือนคนเคยถูกขังอยู่ในนั้น เขานั่งอยู่ในห้องนั้น ผอมกว่าที่เคย ตาแดง เหมือนผ่านการร้องไห้อย่างหนัก แต่สิ่งที่ทำให้ฉันชะงัก คือเงาของผู้หญิงอีกคน ยืนด้านหลังเขา เธอถือโทรศัพท์ถ่ายเขา ใบหน้าเธอไม่ชัด แต่เสียงเธอคมชัดจนเหมือนกระซิบอยู่ข้างหู ถ้าเธอไม่ทำตามที่ฉันบอกฉันจะส่งคลิปนี้ให้เมียเธอ เขาสูดลมหายใจลึกในคลิป น้ำเสียงเขาเบาเหมือนกำลังขอชีวิต อย่าทำแบบนี้ฉันขอร้อง ผู้หญิงหัวเราะ หัวเราะเบาๆที่ฟังแล้วหนาวจนขึ้นสันหลัง เธอคิดว่าเธอเป็นเหยื่อจริงๆไหมเธอเลือกฉันเองนะ ในคลิป เขาเอามือกุมหัว เหมือนเจ็บ เหมือนหนัก เหมือนแบกอะไรที่ใหญ่กว่าความลับ วิดีโอตัดไปทันที ก่อนที่ฉันจะเข้าใจทั้งหมด ฉันเงยหน้ามองเขา เขามองฉันกลับ เหมือนรอคำถามนั้น ฉันถามช้าๆ ผู้หญิงคนนั้นขู่เธอ เขาพยักหน้า ช้าและหนัก ตั้งแต่เดือนแรกที่เราเริ่มทะเลาะกันเธอจับฉันไว้เธอรู้เรื่องบางอย่างเกี่ยวกับฉันเรื่องที่ฉันไม่เคยบอกใคร ฉันกอดโทรศัพท์แน่นขึ้น คำว่าเรื่องบางอย่างทำให้ความเงียบในห้องตึงขึ้นทันที เขาเอามือปิดหน้า เสียงเขาแตกพร่า เธอขู่ว่าจะทำลายทุกอย่างถ้าฉันไม่อยู่กับเธอ เธอทำให้ฉันเชื่อว่าถ้าฉันอยู่กับเธอ เธอจะยอมลบคลิปนี้ทั้งหมด ฉันนิ่ง นิ่งจนเขาเริ่มกลัว เขาพูดต่อ ฉันรู้ว่าตัวเองผิดที่ปล่อยให้มันไปไกลขนาดนั้น แต่ตอนนั้นฉันสับสนฉันคิดว่า เธอจะไม่รักฉันแล้ว ฉันคิดว่าเราแยกกันไม่รอด ฉันถาม แล้วเธอทำอะไรกับเขาอีก เขาหายใจแรง เหมือนคำตอบนั้นทำให้เจ็บมาก เธอทำให้ฉันติดหนี้เธอหลายแสน เธอทำให้ฉันเสียงานสำคัญ เธอทำให้ฉันโกหกพ่อแม่ เธอทำให้ฉันต้องแอบขายของบางอย่างไปใช้หนี้ ฉันเบิกตากว้าง ขายของอะไร เขาเงียบ สั่น เหมือนคำนี้หนักเกินจะพูด ฉันยืนยัน พูดมา เขาช้อนตามอง ตาแดงจัด ฉันขายสมุดบัญชีธุรกิจของบริษัทเราให้เธอหนึ่งเล่ม ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว แรงจนหัวใจเหมือนตกลงไปในที่ว่าง บริษัทของฉัน รายงานการเงิน ข้อมูลลูกค้า ทุกอย่างสำคัญทั้งหมด เขายังพูดไม่หยุด เหมือนกลัวฉันจะเดินหนี ฉันทำผิดฉันรู้ แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจทำลายเธอ ฉันคิดว่ามันไม่สำคัญ ฉันคิดว่า เธอจะไม่รู้ ฉันคิดว่าเธอจะปล่อยฉันไป ฉันกัดฟันแน่น เลือดเต้นในหูแรงจนได้ยินชัด เขาก้มหน้า ฉันพยายามจะขอคืน แต่เธอไม่ให้เธอบอกว่า มันจะเป็นหลักประกันว่า เธอมีอำนาจเหนือฉัน ฉันถาม แล้วตอนนี้เธอหายไปไหน เขาส่ายหัว ไม่มีใครรู้เธอลบทุกอย่างโทรศัพท์ปิดบ้านว่างเธอหายไปพร้อมกับเงินและเอกสารทั้งหมด ฉันรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าเหลือน้อยลงเรื่อยๆ เหมือนความจริงกำลังเปิดมากขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก แต่ก่อนที่ฉันจะถามต่อ โทรศัพท์เขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเตือนเดียวกัน ชื่อเดิม ชื่อของผู้หญิงคนนั้น เขาตัวสั่น ฉันชะงัก แจ้งเตือนขึ้นว่า ฉันรู้ว่าเธอเปิดคลิปแล้ว แต่เธอยังไม่รู้ทั้งหมดสิ่งที่สามีเธอปิดบังมีมากกว่าที่เธอคิดอย่าช่วยเขาจนกว่า เธอจะได้ดูไฟล์ต่อไป ฉันกับเขามองหน้ากัน ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ไฟล์ที่สองปรากฏขึ้น ชื่อไฟล์ว่า สิ่งที่เขาซ่อนจากทุกคน เขาพูดทันที อย่าเปิดนะฉันขอร้อง ฉันถามเสียงเย็น ทำไม เขากัดริมฝีปาก สั่นจนแทบพูดไม่ได้ เพราะถ้าเธอเห็นเธอจะไม่มองฉันเหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันไม่กระพริบตา ฉันมีสิทธิ์รู้ เขาส่ายหัวเร็ว ไม่เธอไม่ควรรู้ ฉันมองเขา ลึก จนเหมือนจะทะลุเข้าไปในใจเขา จากนั้นฉันเลื่อนนิ้ว ไปที่ฝ่ายนั้น เขาพุ่งเข้ามาจะคว้ามือฉัน แต่เขาสะดุดล้มลงอีกครั้ง ร่างกระแทกพื้นดังหนัก ฉันไม่สนใจ ฉันกดเปิดไฟล์นั้นทันที หน้าจอสว่างขึ้น ภาพค่อยๆปรากฏ และสิ่งที่ฉันเห็นในวินาทีนั้นทำให้ฉันยืนค้าง ตัวชา เหมือนเลือดทั้งร่างหยุดไหล เพราะในคลิป ไม่ใช่แค่เขา ไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนนั้น แต่มีผู้ชายอีกคน ยืนอยู่กับเขาในห้องเดียวกัน และผู้ชายคนนั้น ฉันรู้จักดี รู้จักจนไม่มีวันลืม เพราะเขาคือ พ่อของฉันเอง ฉันยืนนิ่ง ร่างแข็ง หายใจไม่ออก ภาพบนหน้าจอค้างอยู่ เหมือนเวลาในคลิปหยุดลง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจพร้อมฉัน พ่อของฉัน ยืนอยู่ในห้องเดียวกับเขา สายตาพ่อจ้องเขา เหมือนรู้จักกันมาก่อน ฉันขยับริมฝีปาก แต่เสียงไม่ออก เขาพยายามลุกขึ้น ใบหน้าซีดขาวเหมือนคนเห็นผี เธอไม่ควรเห็น ฉันหันกลับมามองเขา แววตาฉันแข็งขึ้น อธิบายมา เขากลืนน้ำลาย ดวงตาไหวแรง เหมือนถูกบีบให้สารภาพความจริงที่ซ่อนมานาน ฉันย้ำ อธิบายตอนนี้ เขาหายใจติดขัด ฉันรู้จักพ่อของเธอก่อนที่เราจะแต่งงานกัน ใจฉันร่วง เหมือนตกลงเหวลึก ทำไมพ่อฉันถึงอยู่ในคลิปแบบนั้น เขาเอามือกุมหน้า เหมือนไม่อยากพูด แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกแล้ว พ่อของเธอ เคยเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของฉัน ฉันกระพริบตา เป็นไปไม่ได้พ่อฉันไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ เขาพยักหน้าเบาๆ เพราะมันเป็นเรื่องที่พ่อเธอไม่อยากให้ใครรู้ ฉันรู้สึกเหมือนพื้นเอียง หัวใจหนักจนแทบหายใจไม่ออก หุ้นส่วนแบบไหน เขานิ่งไป ก่อนพูดประโยคที่ทำให้ฉันเย็นไปทั้งตัว เป็นหุ้นส่วนในธุรกิจที่ผิดกฎหมาย เลือดในกายฉันหยุดไหลทันที โกหก เขาส่ายหัว ฉันไม่เคยอยากให้เธอรู้ แต่ผู้หญิงคนนั้นรู้เรื่องนี้ทั้งหมด เธอขู่ฉันว่าถ้าฉันไม่อยู่กับเธอเธอจะปล่อยความลับของพ่อเธอออกไป ฉันก้มมองคลิปอีกครั้ง มือสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ ในคลิป พ่อฉันยื่นซองเงินให้สามีฉัน สามีฉันรับมัน แต่สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเครียด เสียงพ่อฉันดังขึ้นในคลิป ทุ้มหนักเย็น เก็บปากของแกไว้ถ้าเรื่องนี้หลุดออกไปไม่ใช่แค่แกที่ตาย ฉันปิดปาก น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ทำไม ฉันถามเสียงแผ่ว พ่อฉันเกี่ยวอะไรกับเธอคนนั้น เขาสูดลมหายใจสั่นๆ ผู้หญิงคนนั้นคือคนที่เคยทำงานให้พ่อเธอ เธอรู้เรื่องทุกอย่างเธอ เก็บหลักฐานไว้เธอ ใช้มันควบคุมทั้งฉันและพ่อของเธอ ฉันยืนไม่ไหว เขารีบพยุง แต่ฉันสะบัดหนี อย่าแตะต้องฉัน เขาชะงักทันที เหมือนโดนแทงกลางอก เสียงฉันสั่น ที่เธอทิ้งฉันไป เพราะเธอถูกขู่หรือเพราะเธออยากไปจริงๆ เขาเงียบ ความเงียบของเขาหนักกว่าเสียงสารภาพ ฉันกัดฟัน เลือดฝาดขึ้นมาที่ปลายลิ้น เขาตอบในที่สุด ตอนแรก เพราะฉันสับสนและโง่แต่หลังจากนั้นฉันถูกขู่จนออกไม่ได้จริงๆ ฉันหันกลับไปดูคลิปอีกครั้ง มีข้อความท้ายคลิปปรากฏขึ้น ถ้าเธออยากรู้ความจริงทั้งหมดเจอกันที่ที่เดิมคืนนี้ ฉันขมวดคิ้ว ที่เดิมคือที่ไหน เขาหลบตา โกดังเก่าริมแม่น้ำที่อยู่นอกเมือง ฉันรู้ทันทีว่าเขาพูดความจริง เพราะพ่อฉันเคยโทรมาที่นั่นครั้งหนึ่ง แต่ไม่เคยบอกเหตุผล ฉันเริ่มรู้สึกหนาว แม้ในบ้านจะอุ่นก็ตาม ฉันถาม แล้วคลิปนี้ผู้หญิงคนนั้นส่งให้ฉันทำไม เขาก้มหน้า เสียงเขาเบามาก เพราะเธอต้องการให้เธอรู้ว่าความจริงที่เธอเชื่อมาตลอดไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ฉันจ้องเขา ลึกที่สุดเท่าที่เคยมองใคร แล้วความจริงแบบไหน เขาสูดลมหายใจลึก เหมือนกำลังจะบอกความลับที่ฝังมานาน ผู้หญิงคนนั้นคิดว่าเธอ คือกุญแจสำคัญที่จะเปิดโปงทุกอย่าง ฉันนิ่ง ไม่เข้าใจ เขาพูดต่อ เธอไม่ถูกเลือกเพราะความดีหรือเพราะความรักแต่เพราะพ่อของเธอต้องการใช้เธอเป็นเกราะป้องกันของเขา และของฉันด้วย ฉันถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก พ่อใช้ฉัน เขาพยักหน้า ทั้งฉันและเธอเป็นแค่เครื่องมือ ฉันรู้สึกมึนงง อากาศรอบตัวหมุน ทุกอย่างที่ฉันเชื่อมาตลอด10 ปี แตกละเอียดจนไม่เหลือชิ้นดี แต่ก่อนที่ฉันจะตอบ ก่อนที่ฉันจะประมวลผลทั้งหมดได้ เสียงเคาะประตูดังขึ้น แรง ที หนัก เราทั้งคู่สะดุ้ง เขามองฉัน ฉันมองเขา เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง หนักกว่าเดิม เหมือนคนจะพังประตูเข้ามา ฉันเดินไปช้าๆ อย่างระแวดระวัง แต่ก่อนจะถึงประตู มีซองสีดำถูกสอดเข้ามาทางช่องประตู ซองเล็ก หนา ไม่มีชื่อผู้ส่ง ฉันหยิบขึ้น เปิดออก ข้างในเป็นกระดาษหนึ่งใบ มีข้อความสั้นมาก แต่ทำให้ขาฉันอ่อนจนแทบทรุด ข้อความเขียนว่า ถ้าอยากรู้ว่าใครฆ่าพี่ชายของเธอให้ไปที่โกดังคืนนี้ ฉันยืนนิ่ง ใบหน้าชา ลมหายใจติดขัด สามีฉันเบิกตากว้าง เธอมีพี่ชายเหรอ ฉันส่ายหน้า ช้าช้า หนักหนักๆ ฉันไม่มีพี่ชาย เขากระซิบ หรือเธอไม่เคยถูกบอกว่ามี หลังประตู เสียงรองเท้าเดินห่างออกไป ฉันมองซองดำในมือ เหมือนมันเผาเข้ามาถึงกระดูก และรู้ทันทีว่า คืนนี้ ทุกอย่างที่ถูกซ่อนกำลังจะเปิดออก แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นความจริง หรือกับดัก และไม่รู้ว่าใครกันแน่ ที่ต้องการให้ฉันไปที่โกดังนั้นจริงๆ คืนมืดสนิท ลมพัดแรงจนใบไม้เสียดสีกันเป็นเสียงหวีดหวิว ฉันยืนหน้าประตูโกดังเก่า ประตูเหล็กเป็นสนิม เหมือนกำลังกลืนแสงจากหลอดไฟดวงเดียวที่กระพริบอ่อนๆ สามีฉันยืนข้างๆ เขามองไปรอบๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความสับสน ฉันผลักประตูเข้าไป เสียงเหล็กเสียดกันดังสะท้อนไปทั่วโกดัง กลิ่นฝุ่นและน้ำมันเก่าปะทะหน้า เหมือนสถานที่แห่งนี้ไม่เคยต้อนรับใครด้วยความหวัง ด้านในมีไฟสปอตดวงเดียวส่องลงพื้น ตรงกลางห้องมีโต๊ะหนึ่งตัว บนโต๊ะมีกล่องสีดำวางอยู่ ฉันเดินเข้าไป สามีตามหลัง เขามองกล่องนั้นเหมือนเคยเห็นมาก่อน ฉันถาม เธอรู้ว่าข้างในคืออะไรหรือ เขาส่ายหน้า แต่สีหน้าของเขาบอกว่า เขากำลังเดา และเดาในสิ่งที่ทำให้เขาหน้าซีด ฉันเปิดกล่อง ข้างในมีแฟ้มเอกสาร3แฟ้ม แต่ละแฟ้มมีชื่อเขียนไว้ด้วยลายมือ แฟ้มแรก ชื่อของพ่อฉัน แฟ้มที่สอง ชื่อของฉันเอง แฟ้มที่สาม ชื่อของเขา ฉันเปิดแฟ้มของพ่อ เอกสารข้างในคือบันทึกทางธุรกิจผิดกฎหมาย ชื่อพันธมิตร จำนวนเงิน รายชื่อคนที่ถูกทำให้หายไป ฉันอ้าปาก แต่ไม่มีเสียง ฉันเปิดแฟ้มของฉัน ไม่ใช่เอกสารผิดกฎหมาย แต่เป็นเอกสารการแพทย์ ใบเกิดฉัน ผลตรวจ DNA ฉบับหนึ่ง ลงวันที่ 25 ปีก่อน ฉันอ่านช้าๆ ตามบรรทัดที่กำลังทำให้โลกทั้งใบของฉันเอียงไป บรรทัดนั้นเขียนว่า ความสัมพันธ์ทางสายเลือด ไม่มีความเกี่ยวข้องทางพันธุกรรมระหว่างเด็กกับบิดา มือฉันสั่น สามีฉันตกใจจนหน้าถอดสี เขาพูดเสียงแผ่ว หมายความว่า พ่อเธอไม่ใช่พ่อจริงๆของเธอ ฉันยืนค้าง หัวใจหยุดเต้นไปชั่วครู่ ฉันเปิดแฟ้มสุดท้ายของเขา ข้างในมีแต่ภาพถ่าย รูปเขาตั้งแต่ยังวัยรุ่น รูปเขาอยู่ใกล้ผู้หญิงคนหนึ่ง หญิงสาวที่ฉันไม่เคยเห็น แต่ในภาพหนึ่ง พ่อของฉันยืนอยู่ด้านหลัง มองเขาด้วยสายตาที่เหมือนกำลังคุมทุกอย่าง สามีฉันเอามือปิดหน้า เสียงเขาสั่น ฉันไม่เคยรู้ ฉันไม่เคยรู้เลยว่าเขาเกี่ยวกับฉันตั้งแต่เด็ก ฉันมองเขาด้วยความตกใจ หมายความว่าอะไร เขาเงยหน้าช้าๆ พ่อเธอเป็นคนส่งฉันเข้าโรงเรียน เป็นคนออกค่าใช้จ่ายตอนฉันเรียน เป็นคนจัดเส้นทางชีวิตฉันทั้งหมด ฉันเคยคิดว่าเพราะฉันเก่ง แต่ความจริงคือเขาเลือกฉันมาตั้งแต่แรก ฉันหายใจแรง เลือกเพื่ออะไร เขาพูดช้า เพื่อให้ฉันแต่งงานกับเธอ ฉันก้าวถอยหลัง หัวใจปวดเหมือนถูกบีบจนแตก แต่ทำไม เขานิ่งไป ก่อนตอบสิ่งที่ฉันไม่คาดคิดที่สุด เพราะฉันคือพี่ชายของเธอ โลกหยุดหมุน ห้องทั้งโกดังเหมือนถล่มทับ ฉันส่ายหน้าแรง ไม่จริงไม่จริง เขารีบพูด ฉันเพิ่งรู้ไม่นานมานี้ ผู้หญิงคนนั้นบอกฉันเธอบอกว่า เธอมีหลักฐาน และเธอขู่ฉันว่าจะปล่อยข่าวนี้ถ้าฉันไม่ยอมอยู่กับเธอ ฉันตัวสั่น แต่ถ้าเป็นแบบนั้นพ่อฉัน เขามองฉัน ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความจริงที่ไม่มีใครอยากยอมรับ พ่อเธอกำลังปกปิดความผิดของตัวเอง เขาทำให้เราสองคนอยู่ด้วยกัน เพื่อไม่ให้ความลับนี้หลุดออกไป เพราะถ้าความจริงปรากฏเขาจะถูกทำลายทั้งชีวิต ฉันเอามือกุมหัว ภาพทั้งหมดในชีวิตย้อนหลัง พ่อที่เข้มงวด คำพูดที่บังคับ การจับคู่แบบกดดัน ทุกอย่างเริ่มชัดขึ้น แต่ยังไม่ทันที่ฉันจะตั้งสติ เสียงประตูโกดังก็ดังลั่น คนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามา ยืนล้อมพวกเรา ด้านหน้าสุดคือผู้หญิงคนนั้น เมียน้อยของเขา ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ เหมือนคนที่เพิ่งหนีตาย เธอพูดเสียงดัง ฉันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายพวกเธอแต่พ่อของเธอกำลังจะกำจัดฉัน ฉันนิ่ง ทำไม เธอส่ายหน้า เพราะฉันรู้ความจริงเกินไป และเพราะฉันค้นพบอีกอย่างหนึ่ง ฉันถาม เสียงสั่น อะไรอีก เธอมองฉัน ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความสงสารแปลกๆ เธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขา แต่เขาต้องการใช้เธอเพื่อผูกมัดพี่ชายแท้ๆของเธอไว้ไม่ให้หนี ฉันชะงัก พี่ชายแท้ๆ เธอชี้ไปที่สามีฉัน ไม่ใช่เขา ฉันสะดุ้ง แล้วใคร ผู้หญิงคนนั้นหยิบภาพหนึ่งจากกระเป๋า โยนลงบนโต๊ะ ฉันมองภาพนั้น หัวใจหยุดเต้นอีกครั้ง ในภาพ เป็นผู้ชายอีกคน อายุใกล้เคียงฉัน ยืนอยู่ข้างพ่อฉัน หน้าตาคล้ายฉันอย่างน่าตกใจ เธอพูดช้าๆชัดๆ นี่คือพี่ชายแท้ๆของเธอ และเขากำลังจะถูกใช้เป็นเครื่องมืออีกคน คืนนี้ เขากำลังถูกพ่อของเธอจับตัวอยู่ข้างหลังโกดังนี้ สามีฉันหันมามองฉัน สีหน้าตกใจสุดขีด ฉันกลืนน้ำลาย แรงสั่นในหัวใจกลับเปลี่ยนเป็นแรงฮึด ฉันหันไปมองกลุ่มคนที่ล้อมอยู่ ฉันมองโกดังที่เต็มไปด้วยความลับสกปรก ฉันมองเส้นทางที่พ่อของฉันวางไว้ จากนั้นฉันก็พูด เสียงดัง ชัด มั่นคงที่สุดในชีวิต คืนนี้ ฉันจะไม่เป็นเหยื่ออีกต่อไป และประตูด้านหลังโกดัง ก็เปิดออกช้าๆ ร่างชายคนหนึ่งถูกลากออกมา คนที่หน้าเหมือนฉันราวกับเงาสะท้อน พี่ชายแท้ๆของฉัน ที่ฉันไม่เคยรู้ว่ามี เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ ก่อนพูดเบาๆ ในที่สุด น้องก็มา เรื่องทุกอย่าง จบลงในวินาทีนั้น แต่สงครามที่แท้จริง เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น